สนับสนุนโดยศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตะวรา สนับสนุนโดยผงปรุงรสไทยเชฟ
มาถึงช่วงเจาะลึก SME นะครับช่วงนี้ชวนคุณผู้ชมนะครับพูดคุยกันแบบสบายๆดีกว่านะครับน้องนิว
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าทุกๆครั้งเนี่ยเราจะเชิญตัวอย่างผู้ประกอบการผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือว่าผู้บริหารจากหน่วยงานต่างๆมาพูดคุยกันว่ามีส่วนช่วยเหลือสนับสนุนให้ SME เนี่ยได้มีโอกาสในการสร้างอาชีพยังไงกันบ้าง
ใช่แล้วครับแล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการนำเสนอนะครับในช่วงเจาะลึก SME นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นการจุดประกายนะครับแล้วก็สร้างไอเดียกับคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยเริ่มอยากเป็นเจ้าของธุรกิจขึ้นมาแล้ว
แน่นอนเลยนะคะแต่ขณะเดียวกันค่ะพี่ตี้ปัญหาคือว่าหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองจะเหมาะกับธุรกิจอะไรเพราะบางทีเนี่ยงานประจำก็มีอยู่ภารกิจหลากหลายก็มีอยู่แต่ว่าต้องการจะมีรายได้เสริมค่ะพี่ตี้
ครับ ครับไม่ยากเลยนะครับวันนี้นะครับในรายการของเราเนี่ยนะครับจะแนะนำอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าคุณไม่มีเวลาหรือคุณอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วนะครับก็สามารถทำได้กับธุรกิจนะครับ
ค่ะ
ตู้น้ำดื่มนะครับหยอดเหรียญอัตโนมัติจากซิงเกอร์ครับ
แน่นอนค่ะพูดแบบนี้เราไม่เห็นภาพแต่ว่าหนูมีเครื่องจริงมีตู้จริงมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลย
มาทางนี้เลยนะครับนี่คือตู้น้ำดื่มนะครับหยอดเหรียญอัตโนมัติของซิงเกอร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนเนี่ยที่คุ้มค่าเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่สามารถเลือกลงทุนได้มีรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่รุ่นเล็กเนี่ยคือรุ่นนี้เลย
ครับ
J600 นะคะสามารถที่จะกรองน้ำได้ความละเอียดเนี่ยมากทีเดียวแล้วก็สามารถกรองได้600ลิตรต่อวัน
ครับ ครับ
ขนาดรุ่นเล็กนะก็เหมาะสำหรับคนที่จะต้องการทำเป็นธุรกิจแหละ
ปัจจุบันนะครับต้องบอกว่ามีข่าวออกมาอย่างนี้นะครับก็คือว่าตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเนี่ยจะเป็นจุดที่มีการแพร่กระจายเชื้อโรคเพราะว่า
ค่ะ หลายคนกังวล
หลายๆคนนะครับมีการลงทุนก็ลงทุนไปแล้วล่ะนะครับแล้วก็ทีนี้ก็เกิดข่าวคราวอย่างนี้ขึ้นมานะครับปรากฏว่าโอ้โหทำให้เกิดเรื่องเสียหายนะครับกับธุรกิจเลยไม่มีใครมากดนะครับตู้หยอดน้ำของคุณที่ลงทุนไปนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับเนื่องจากว่าไม่มีการบำรุงรักษา
ค่ะ ค่ะ ไม่มีทีมมา service มาตรวจสอบไส้กรองก็เลยเกิดปัญหาขึ้น
ถูกต้อง แต่ถ้าเป็นซิงเกอร์นะซิงเกอร์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคือจะมีทีมนะครับในการออกไปทำความสะอาดเปลี่ยนไส้กรองนะบำรุงรักษาเครื่องเนี่ยทุกๆเดือนเลย
ค่ะ ค่ะ แน่นอนนะคะถือว่าเป็นทีมงานมืออาชีพที่คอยดูแลนะคะเป็นอีกหนึ่งโอกาสธุรกิจเรียกว่าใครถ้าต้องการจะลงทุนธุรกิจตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญกับซิงเกอร์เนี่ยมั่นใจได้หนึ่งแหละเรื่องของการบริการหรือว่า after sale service เนี่ย
ครับ
มั่นใจได้วางใจได้ จะมีการมาเปลี่ยนไส้กรองเช็คดูความสะอาดความปลอดภัยทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ นี่เดี๋ยวเปิดดูข้างในเลยนะฮะจะได้เห็นถึงความสะอาดนะครับของตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัตินะครับของซิงเกอร์ทีนี้พอดูด้านในเนี่ย
ใช่แล้ว ค่ะ
ก็จะมีความขาวสะอาดและบอกว่าเป็นพลาสติกนะฮะที่ไม่มีการเรียกว่า
ละลายหรือว่า
เก็บสิ่งคราบสกปรกต่างๆสามารถทำความสะอาดได้ง่าย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับและที่สังเกตเห็นความแตกต่างนะน้องนิวครับจะเห็นตรงหัวจ่ายน้ำ
ใช่ค่ะ
มีอะไรฮะตรงนี้ฮะเขาเรียกอะไรฮะ
จะมีที่แขวนขวดนะคะหรือว่าห่วงแขวนขวดสำหรับการรองรับน้ำขวดใหญ่ๆอย่าง5 ลิตรอย่างเงี้ยแขวนห้อยไว้เลย
อ๋อ ตรงนี้นะฮะ
จะทำให้เราไม่ต้องวางที่พื้นวางที่ตรงชั้นตรงนี้นะคะแขวนเอาไว้เนี่ยน้ำก็จะต่อตรงถึงก๊อกแล้วก็หิ้วไปใช้รองรับได้ถึง20
ครับ ครับ
กิโลกรัม
ไม่มีการกระเด็นไม่มีการหกเลอะเทอะเป็นอันขาดเรี่ยกว่าคุ้มค่าเงิน1
ใช
บาทที่หยอดลงไปนะครับ
ค่ะ
หมายธุรกิจอย่างนี้เหมาะสมกับใครที่ควรจะลงทุนครับน้องนิว
แน่นอนนะหนูว่านะก็ต้องเป็นคนที่ต้องการจะมีรายได้เสริมแต่ไม่สะดวกในเรื่องของการมานั่งเปิดร้านหรือว่ามาเฝ้าร้าน
ครับใครบ้าง
คนที่ทำงานประจำนั่นแหละ
นั่นแหละสำคัญนะครับ
นะคะสามารถทำเงินได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามจะทำอะไรท่านมีทำเลตั้งตู้นี้เอาไว้ให้เขาทำงานได้ 24 ชั่วโมงนี่บริการ 24 ชั่วโมงเลย
ครับ
นะคะเพียงแค่เราก็เสียบปลั๊กกินไฟเหมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเลยนะคะเรามีข้อมูลทางด้านกระแสไฟฟ้าอยู่ด้านนี้บอกให้ด้วยนะคะแล้วก็ต่อกับระบบประปาข้างในเนี่ยถามว่ากรองได้ละเอียดแค่ไหนจะมีไส้กรอง
อ๋อ
MB Filmtec นะคะเป็นระบบการกรองแบบ
ครับ
reverse osmosis ค่ะสามารถกรองได้ละเอียดมากนะคะแล้วก็สามารถที่จะช่วยทำให้น้ำสะอาดนะคะปราศจากเชื้อโรคได้ดีทีเดียวนะคะ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีคาร์บอนนะคะที่จะช่วยดักแล้วก็เก็บกลิ่นด้วยนะคะเป็นคาร์บอน KX เป็นเทคโนโลยีจากอเมริกา
โอ้โห
นะคะก็รวมไว้ในเครื่องนี้จริงๆเนี่ยถ้าเปิดได้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นข้างในเลยนะคะว่ามีการติดตั้งเซตระบบเอาไว้อย่างดีมีมิเตอร์วัดน้ำด้วยค่ะพี่ตี้
ครับ ครับ อืม
แล้วเวลาช่างที่มาตรวจสอบไส้กรองหรือมาดูเครื่องเนี่ยก็จะดูว่าการใช้งานน้ำมากน้อยแค่ไหนยังไงตรวจสอบละเอียดมาก
นั่นสิครับแล้วก็ย้ำอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าจะมีทีมนะฮะในการออกไปทำความสะอาดเนี่ยทุกๆเดือนเลยเป็นประจำนะครับของทางซิงเกอร์นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องของความสะอาดนะครับแล้วก็ไม่ต้องบอกว่านะครับนี่จะเป็นจุดแพร่กระจายเชื้อโรคเพราะว่าเราบำรุงรักษากันตลอดทุกเดือนไอเดียในการทำธุรกิจนะครับกับตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติของซิงเกอร์นะครับอย่างเช่นใต้หอพัก
ค่ะ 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 โอ้คนเยอะมาก
ใต้อพาร์ตเมนต์นะครับหรือจะเป็นคอนโด
ค่ะ
ก็สามารถนำไปตั้งวางเอาไว้ได้
โรงเรียน โรงพยาบาล
ครับ
สำนักงาน
ใช่ครับ
ทุกที่เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะแล้วก็การแบบนี้ก็สะดวกด้วย
ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือว่าตาม ในที่ชุมชนหรือว่าในหมู่บ้านของเราเองนี่แหละ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าหากเราซื้อเครื่องนี้ไปเนี่ยไปตั้งไว้หน้าบ้านนะครับเราได้ดื่มน้ำที่สะอาดด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพื่อนเพื่อนบ้านนะครับก็สามารถที่จะได้แชร์น้ำที่สะอาดด้วยเช่นกันนะครับด้วยการมาหยอดตู้นะครับของเรานี่แหละ
ลิตรละ1 บาทเท่านั้นนะคะ
นั่นสิครับ
เรามีข้อมูลด้านล่างนะคะคุณผู้ชมถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยได้เป็นเจ้าของก็จะสามารถดูรายละเอียดได้นะคะว่าขนาดเท่าไหร่กำลังการผลิตน้ำได้เท่าไหร่นะมีถังสำรองน้ำด้วย
ครับ ครับ
ลิตรละ1 บาทลองตีกันคร่าวๆ
นั่นสิครับสมมุตินะครับว่าถ้าเผื่อว่าในแต่ละวันนะครับขั้นต่ำล่ะนะมีคนมาหยอดแล้วก็ได้ รายได้มานะครับเดือนละวันละ200นะเดือน
ค่ะ เอาแบบแต่ขั้นต่ำ
เอาแบบขั้นต่ำเลยนะ 200นะครับเดือนหนึ่ง
ค่ะ วันละ 200เดือนหนึ่งก็ 6,000
ประมาณ 6,000 บาทนะครับพูดถึงกับราคาเครื่องนะครับณปัจจุบันนี้นะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
47,900 บาท
ค่ะ
ก็ประมาณ 5-6 เดือนเท่านั้นก็คืนทุนแล้ว
ก็ถือว่าเป็นโอกาสทางธุรกิจหนึ่งที่ลงทุนไม่ยากและอีกอย่างหนึ่งคือว่าคุณผู้ชมก็ยังสามารถที่จะทำงานอื่นๆไปได้ด้วยเครื่องก็ทำงานรับเงินรับทรัพย์ไปด้วย
ถูกต้องครับนะหลังจากที่คืนทุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในเดือนต่อๆไปเนี่ย
นะคะ กำไรล้วนๆ
กำไรล้วนๆกำไรล้วนๆคุณผู้ชมนะครับไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากเลยนะครับเพียงแค่ลงทุนกับเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
ตู้น้ำดื่มนะครับหยอดเหรียญอัตโนมัติของซิงเกอร์นะครับให้ตู้นี้ทำงานหาเงินให้เราดีกว่านะครับเพราะว่าดีกว่าเงินไปฝากแบงค์
ค่ะ
<laughs> นะครับ
แน่นอนนะคะก็สามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้ถ้าหากว่าข้อมูลที่เราพูดเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะยังมีข้อสงสัยอยู่ไม่ยากนะคะพี่ตี้
ครับ
call center ค่ะสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้นะคะตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะให้คำตอบให้ข้อมูลในการลงทุนธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคกลยุทธ์การตลาดหรือทำเลที่ตั้ง
ใช่ครับ
มีให้หมดเลยทั้งหลายแหล่ข้อมูล
หรือว่ามีโอกาสเดินนะครับไปที่ไหนยังไงแล้วไปเจอตู้นะครับน้ำดื่มหยอดเหรียญของซิงเกอร์เนี่ยครับ
ค่ะ
call center ปรากฏอยู่ตรงตู้เลยนะครับหมายเลขนะครับ
ค่ะ
02 234 7171 นะครับ
ค่ะ ก็ยังมีหมายเลขอื่นๆให้สอบถามกันด้วยนะคะสำหรับข้อมูลทางธุรกิจของซิงเกอร์นะคะ
ครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะคุณผู้ชมพี่ตี้คะที่เรามาพูดคุยกันหยิบยกให้เห็นภาพว่าตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญเนี่ยมีมากมายหลายยี่ห้อ
ใช่ครับ ครับ
เราศึกษาข้อมูลให้ดีค่ะว่าข้อมูลของตู้ไหนบริษัทไหนที่จะทำเงินให้เราได้ดีที่สุด
ถูกต้องนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องความปลอดภัยเพราะทุกคนใส่ใจเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยมาก
ค่ะ
ตู้ไหนมีการ ออกนะครับไปดูแลนะครับความสะอาดโดยจะมีหน่วยที่จะไปเป็นมันทนั้นนะไปเปลี่ยนไส้กรองไปดูแลทำความสะอาดนะครับตู้หยอดน้ำให้กับคุณเนี่ยได้ทุกเดือนทุกเดือนนะครับก็นี่แหละสามารถจะสร้างความมั่นใจได้ในเรื่องของความสะอาดกับตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญอัตโนมัติจากซิงเกอร์ครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้เราพูดคุยกันพอสมควรแล้วนะคะช่วงหน้าเป็นอีกช่วงหนึ่งนะคะที่จะมาพูดคุยกันถึงโอกาสในการสร้างอาชีพกับช่วงอาชีพพารวยพักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันต่อค่ะ